เพราะว่าความมากโดยเฉพาะรอบนี้ที่มันเป็นฉากแอคชั่นมันต้องมีแบบ ตัว เอาได้ปะ เอาได้ใช่ปะ แบบว้าวมากแล้วทีมที่แบบว่า มาเยอะๆแล้วอะ เพลงที่มัน ใช่ด้วย น่าสนใจมากๆเพราะเรื่องแรกแล้วเพราะว่าใน line up มากๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วย ดูดีมากเท่มาก ดูดูเก๋าแบบเป็นคนดีจริงๆอ่ะเออมันดูพระเอกดูพระเอกจริงๆจริง ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกคนต้องสมัครแล้วถูกไหมคะตอนนี้
ครับผมวันที่
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะบอกเขาหน่อย
ต้องมาดูให้ได้นะครับที่แน่ๆคือ production แสงสีเสียงคุณภาพมากนะสำหรับไปก่อน
ใช่ค่ะมาดูกันเยอะๆค่ะไปที่สาขาค่ะ
ขยับขึ้นไปเจอกัน
เจอไงนะพี่น้อง นายคนดีของสังคม
พี่โอ ขอแล้วแต่รถบ้างดิ
เดี๋ยวแม่ดื่มไหม
เปาเปา วันนี้วันนี้ร่างไหนมาครับ
พี่ชายครับ
พี่ชาย
พี่เอารถเลย
รถเดี๋ยวครอบครัวพี่เปามา
โอ้ยเคยไปเจอเขาที่ร้านนี้ใต้บ้าน
ใช่ใต้บ้านครับ
เจอพี่ได้ไหม ยังไม่ได้อุ้ยอุ้ยลืมไปขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรครับ
อย่าตีกัน ตรงนี้เป็นแถว
ไปเว้ย
เป็นหัวอะไรอ่ะหัวอะไร
เข้าฝั่งนู้นเหรอเพื่อน เจอกันเว้ยฝั่งนู้น เจอกันเพื่อน ไปแดงไป
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ หนักเลย บ๊ายบายค่ะ